มาจังหวัดสระแก้วนะครับ ในนามของภาคเอกชนประชาชนและการทุกหน่วยงานนะครับ ต้องขอกราบ ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่มาจังหวัดสระแก้วเป็นครั้งที่2นะครับ ก็มีข้อเสนอนะครับจากตัวแทนเกษตรกรว่ารัฐบาลเนี่ยควรทบทวนการกำหนดโควต้านำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชา มันก็ทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับการซื้อเข้าไปในโรงผลิตนะครับ
อย่างที่ท่านประธานบอกคือว่าเราทำอยู่ในจุดหนึ่งเป็นภาพรวมใหญ่ แต่ความจริงยังมีรายย่อยๆอีกที่ประสบปัญหาพอเข้ามาเป็นภาคประชาชนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำมาค้าขาย
ขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าสระแก้วเนี่ย เป็นเกตเวย์ในการเชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่ง มีประเด็นสำคัญนะครับ มีตลาดโรงเกลือนะครับ เป็นศูนย์กลางการค้า ซึ่งสถานะปัจจุบันผู้ค้าที่อยู่ในตลาดโรงเกลือส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งมาเช่า สถานที่นะครับ เพื่อทำการค้าต่างๆนะครับ ประการสำคัญต่อไปคือจังหวัดสระแก้วเป็นจุดผ่านแดนถาวร 2 จุดนะครับ แล้วก็จุดผ่อนปลน 2 จุดนะครับ แล้วก็ช่องทางธรรมชาติตลอดแนว 165 กิโลใน 4 อำเภอนะครับ ในมิติด้านความมั่นคงนะครับ จังหวัด สระแก้วใช้กลไกศูนย์สั่งการชายแดนไทยกัมพูชา นะครับ ด้านกัมพูชานะครับ ประชุมทุกเดือนนะครับ โดยมีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธาน นะครับ การควบคุมชายแดนตลอดแนว 165 กิโลโดยกองกำลังบุรพาและกองทัพภาคที่1นะครับ สระแก้วเป็นที่ตั้งของกองบิน 3 นะครับ ฝูงบินโดรนของกองทัพอากาศนะครับ อยู่ที่อำเภอวัฒนานคร เรายังมีปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับ แล้วก็พื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดอยู่ตลอด แนว 165 กิโล แต่เป็นบางจุดนะครับ ในขณะเดียวกันเรายังมีศูนย์บริการพาสปอร์ตนะครับ โดยกรมการกงสุลตั้งอยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะครับ โดย ความเมตตาของท่านอดีตนายกเศรษฐานะครับ ที่ได้มอบหมายให้กรมการกงสุลพิจารณาตั้งขึ้นนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่ทำพาสปอร์ต ในส่วนของไฟฟ้านะครับ ที่เป็นประเด็นนะครับ ทางกัมพูชาได้ตัดออกทั้งหมดแล้วนะครับจำนวน 5 จุด นะครับ ซึ่งมูลค่าส่งออกไฟฟ้าเนี่ยโดยประมาณรวมแล้วประมาณปีละ 1,800 ล้าน นะครับ ทั้งภูมิภาคและ ฝ่ายผลิตนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขณะนี้ตัดหมดแล้วนะครับ หรือไม่มีการเชื่อมสัญญาณทางฝั่ง กัมพูชานะครับประการสำคัญที่เคยกราบเรียนท่านนายกเมื่อคราวที่แล้วคือเรื่องของเสาสัญญาณ นะครับ เราได้ตรวจสอบแล้วนะครับ มีการอนุญาต 77 เสานะครับ และยังไม่ได้รับอนุญาตอีก 65 เสา ซึ่งทางจังหวัดจะได้ให้ทางองค์กรปกครองถิ่นดำเนินการ เพราะว่าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในการ อนุญาต ให้ติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ข้อสังเกตนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตจากจังหวัดสระแก้วนะครับที่เผชิญกับสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับก็คือ1สินค้า เกษตรนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังนะครับซึ่งมีมูลค่านำเข้าช่องทางสระแก้วเนี่ยประมาณ ปีละ 10,000 ล้าน <coughs> นะครับ ประการนี้เนี่ยต้องกราบเรียนโดยว่าไม่กระทบกับเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ถ้าเราลดการนำเข้าเนี่ย มันก็ทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับการซื้อเข้าไปในโรงผลิตนะครับก็มีข้อเสนอนะครับจากจังหวัดนะครับจากตัวแทนเกษตรกรว่า รัฐบาลเนี่ยควรทบทวนการกำหนดโควต้านำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าควรจะให้เข้าโรงงานละเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องควรจะไปพิจารณานะครับเพราะว่ามันจะกระทบต่อราคาในประเทศนะครับประการที่2ที่ผมกราบเรียนว่ามีศูนย์บริการพาสปอร์ต ในระยะหลังจากมาตรการนะครับมีการทำพาสปอร์ตมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะ วันละสูงสุดเนี่ยประมาณ200เล่มนะครับจากปกติ 30-40 เล่มนะครับซึ่งข้อมูลในทางลับก็คือพวกที่กลุ่มที่ทำพาสปอร์ตเนี่ยก็จะเดินทางโดยท่าอากาศยานนะครับออกไปที่สนามบินพนมเปญนะครับแล้วก็สนามบินที่เสียมราฐที่ผมได้กราบเรียนนะครับเพื่อที่จะเดินทางย้อนกลับมาที่ปอยเป็ดทำงานที่คาสิโนหรือมาเล่นการพนันหรือมาทำออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นนะครับจาก ข้อมูลที่ผิดปกตินะครับประการที่3ขออนุญาตกราบเรียนนะครับอันนี้เป็นเรื่อง กราบเรียนท่านพิจารณานะครับว่าการเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่ง ไทยเราได้มีมติครม.ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับ ที่เราเรียกว่า re-entry นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราต้องเก็บเขาคนละ 1,000 บาทนะครับ ในข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ล่าสุดนะครับ เรา ไม่ได้เก็บเขาเนี่ยนะครับยกเว้นเป็นเงินถึงประมาณ74ล้านบาทนะครับจากจำนวนคนกัมพูชาที่กลับไปแล้วเรายกเว้นให้เขานะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอนะครับจากหลายๆภาคส่วนบอกว่า ในส่วนนี้ เราไม่ยกเว้นได้ไหมนะครับและได้นำเงินงบประมาณตรงนี้กลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับถึงสงกรานต์ละนะครับก็เท่ากับปีละประมาณ 40-50 ล้านบาทนะครับประการต่อไปคือเรื่องของ อันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนเสนอนะครับเราควร ชะลอนะครับหรือยกเลิก
ท่านผู้ว่าขออนุญาต
กิจกรรมครับ
โทษทีค่ะท่านผู้ว่าช่วยอธิบายเรื่องของเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังในห้องได้ไหมพาสปอร์ตกับเรื่องของ border ค่ะ
ครับ
จะได้เผื่อสื่อมวลชนฟังด้วยเลยสั้นๆก็ได้ค่ะเอาขอสั้นๆเรื่องนี้
ครับ <coughs> เรื่องของความแตกต่างระหว่างพาสปอร์ตกับ border pass นะครับก็คือพาสปอร์ตเราเป็นที่รู้จักกันเป็นการทั่วไปอยู่แล้ว
คือ border นะไม่ใช่ boarding pass นะ border นะ
ครับ ครับส่วน border pass เนี่ยจะเป็นหนังสือเดินทางสำหรับเข้าออกสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่ติดกันชายแดนกับ ต่างประเทศนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น border pass นะครับซึ่ง border pass เนี่ย จะออกได้ต่อเมื่อ ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในจังหวัด ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับถึงจะมีคุณสมบัติที่จะทำ border pass ได้นะครับแล้ว border pass เนี่ยก็ใช้เหมือนกับพาสปอร์ตทุกประการนะครับแต่ต่างกันก็คือต้องเป็นคนในจังหวัดนะครับแล้วก็สามารถจะทำพาสปอร์ตได้ต่างหากอีกด้วยนะครับซึ่ง การใช้ border pass ข้ามแดนเนี่ยจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกกับพื้นที่นะครับกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่ง มีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งเราก็มี border pass ฝั่งกัมพูชาก็มี border pass นะครับ
อันนี้พูดจริงว่าตรงใจมากๆนะคะในเรื่องของการ ปัญหาชายแดนเพราะว่าจริงๆเข้าใจว่า ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะตามกระทรวงตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยเต็มที่ท่านก็เช่นกันนะคะท่านก็ต้องดูในเรื่องของชายแดนจริงดิฉันพูดเสมอว่า สมมติว่าไปที่จังหวัดไหนเนี่ยดิฉันชอบบอกว่าเราอยากจะกระจายอำนาจนะคะสู่ท้องถิ่นให้ได้มากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่คิดจริงๆเพราะว่าเรานั่งทำงานอยู่ บนเนี่ย แล้วทุกคนเนี่ยที่ทำอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะผู้ว่าเองเนี่ยที่เป็นของจังหวัดเนี่ย ก็ต้องรู้ปัญหาที่ดีกว่า จังหวัดอื่นๆหรือภาคส่วนอื่นๆกระทรวงรัฐมนตรีเนี่ย คือรัฐมนตรีจริงๆต้องเดี๋ยวพอทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยนะคะก็จะมีการให้ลงพื้นที่กันเยอะขึ้นเพราะว่า เหมือนสสอะค่ะสสจะรู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนดีเพราะว่าได้ไปคลุกคลีจริงๆได้ไปคุยจริงๆที่เมื่อกี้ท่านประธานหอการค้าพูดคือถูกเลยว่า ตรงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของการค้าขายมันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันหรือว่าเรื่องของชายแดนใดๆมันติดในเรื่องของการค้าขายเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องชายแดนเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทางกองทัพก็ทำอย่างเต็มที่เพื่ออะไรเหมือนที่ปลัดมหาดไทยพูดเมื่อกี้คือเรื่องของสันติวิธี นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ตัวดิฉันเนี่ย ถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดข้อนี้เป็นข้อแรกก่อนว่าทำอย่างไรให้เกิดสันติวิธีนะคะทำอย่างไรให้การปะทะจริงๆเนี่ยไม่เกิดขึ้น ดิฉันเองไปเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่ตรงนั้นทหารเป็นหมื่นรายนะคะที่อยู่ตรงหน้างานเนี่ยดิฉันจะทำยังไงให้ทหารตรงนั้นเนี่ยไม่เกิดการปะทะแล้วสู้รบกันแล้วเขายังกลับบ้านได้กลับไปหาครอบครัวได้อันนั้นก็คือหลักที่อย่างแรกก่อนคือไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะคะนี่คือสิ่งที่คิดตลอดจริงๆว่าต้องทำให้ได้ต้องทำตรงนี้ให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจเขาหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาและตอนนี้เนี่ยนะคะ อย่างเรื่องของชายแดนเนี่ย เรื่องค้าขายสำคัญมากอันนี้เนี่ยได้ฝากรัฐมนตรีทางพาณิชย์ไปทางปลัดไปแล้วตั้งแต่ประชุมครม.แล้วว่าลงพื้นที่ไปดูจริงๆซิว่า สินค้าเกษตรต่างๆยังติดอยู่ที่ชายแดนไหมอันนี้ได้มอบหมายลงไปนะคะถึงได้มีในเรื่องของการ จัดซื้อว่าให้ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยซื้อเพื่อไปขายเพื่อไประบายต่ออันนี้เป็นมาตรการที่ได้สั่งไปหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวท่านปลัดก็คือจะดำเนินงานเลยและจริงๆเนี่ยถ้าท่านทางประธานหอการค้าเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมที่จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มคนที่ทำค้าขายตรงชายแดนเนี่ยบอกเลยนะคะท่านปลัดวันนี้ก็มาแล้วด้วยเราสามารถ หาทางออกให้ได้เลยเช่นสินค้าท่านติดอยู่เนี่ยเมื่อกี้บอกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องมันสำปะหลัง โควต้าของมันสำปะหลังเนี่ยพูดจริงว่าราคามันสำปะหลังมันตกต่ำไปเรื่อย เราเนี่ยเอาราคาของเราเนี่ยให้ดีก่อนต้องไปกำหนดโควต้าใหม่อันนี้จะให้พาณิชย์กำหนดใหม่นะคะว่าให้ราคามันสำปะหลังของเราเนี่ยมันขึ้นมันดีก่อนแล้วค่อยให้โควต้าต่างประเทศ นะคะไม่งั้นยังไม่ให้อันเนี้ยจะต้องได้โอกาสดีแล้วค่ะเป็นการทบทวนมาตรการใหม่เลยว่าอะไรบ้างที่เรารับเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยแล้วทำให้สินค้าในบ้านเราตกเนี่ย ไม่เอานะคะต้องกำหนดโควต้าให้น้อยลงไปเลยอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะดิฉันจะรับเรื่องนี้ไปต่อแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าอย่างที่สินค้าต่างๆที่ค้างเนี่ยเราพยายามจะเร่งระบายตอนนี้ที่เหลือเนี่ยทุเรียนกับมังคุดที่ท่านปลัดบอกว่าเหลือเริ่มน้อยแล้วเพราะมันเป็นปลายฤดูแล้วนะคะอันนี้ท่านประธานมีอะไร บอกไหมได้นะ หรือว่าตรงไหมข้อมูลที่ดิฉันบอกนี่ตรงไหมคะบอกว่าคือมันปลายฤดูแล้ว มังคุดเหลือน้อยอะไรค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านนายกครับจริงแล้วตอนนี้ยังก็เดือดร้อนอยู่ครับเพราะ การส่งออกเนี่ยณวันนี้ซึ่งผู้ประกอบการขนส่งก็มาด้วยนะครับมาฟังความเป็นจริงทั้งหมดเลยฮะยังไงก็อยากให้เรียนท่านนายกนะลองช่วยคุยกับทางความมั่นคงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าออกอ่ะ ถึงมันจะระยะเวลาที่ผ่านมาตัดไปแล้วนะช่วงนั้นก็ไม่โวยวายกันไม่มีปัญหาอะไรกันครับพอในช่วงนี้เหมือนกับว่าปิดตายไปเลยเนี่ยพอปิดเลยเนี่ยไปก็ได้มาก็ไม่ได้ ซึ่งทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนไปหมด อย่างยกตัวอย่างทางที่อรัญประเทศเนี่ยก็มีคนไปเปิดร้านอยู่ในปอยเปตอ่ะไม่ก็หลายร้อยล้านเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีคนทำงานเป็นพันคนเหมือนกันไปมาไม่ได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการพนันเลยอันนี้เป็นการค้าขายโดยตรงเลยฮะยังไงอยากให้ทางท่าน นายกฮะลองคุยกับทางความมั่นคงว่า ถึงแม้จะเปิดก็ให้เปิดเข้าออกได้นะฮะแต่ว่าให้มันสั้นลงหน่อยได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคนจะไปค้าขายก็ไปไม่ได้นะครับ คนจะส่งมาก็ทุกอย่างมันตายหมดเลยฮะตอนนี้ถึงบอกว่าลำบากฮะลำบากผมบอกว่าบางทีท่าน ไม่เข้าใจอยู่ที่กรุงเทพกันในห้องแอร์ทำงานกันไม่รู้ปัญหาของชาวชายแดนจริงแล้วเนี่ยผมบอกนะฮะถ้าท่านผู้ว่าท่านแม่ทัพเนี่ยท่านรู้ดีฮะท่านรู้ดีแต่ท่านทำอะไรไม่ได้ไม่ทำไงดีนะผมบอกดีฮะถ้าเกิดว่าจะให้ผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่ผู้ว่าผมว่าถูกต้องเลยครับท่านสามารถจะรับรู้ทั้งหมดว่าท่านคลุกคลีอยู่ในจังหวัดตลอดเวลานะครับยังไงต้องฝากท่านนายกฮะซึ่งเจ้าผู้ประกอบการก็มาฮะถ้าท่านมีเวลาจะลองถามได้นะเขาจะบอกได้นะครับ ครับท่านนายกครับ
ดีมากเลยค่ะท่านเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางทีมไทยแลนด์นี่เนาะให้ข้อมูลให้ทางผู้ว่าให้ทางข้อมูลก่อนเพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเราให้อำนาจทางกองทัพดูว่าหน้างานเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรตรงหน้างานนั้นนะคะว่าปิดหรือเปิดอย่างไรเพราะว่าอย่างที่ท่านพูดคือถูกค่ะเพราะว่าเราไม่ลงมาหน้างานจะไม่เห็นคนหน้างานเท่านั้นที่จะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ทราบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อนุญาตนะครับสักครู่ครับ
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตคุยอีกทีตอน อ๋องั้นโอเคค่ะมันจะไม่ได้ยินเนาะ อ๋อเดี๋ยวจะให้พาณิชย์จังหวัดคุยต่อให้ งั้นเดี๋ยวขอ
กลับเรียนพนักท่านนายกครับกับท่าน แม่ทัพครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ขอขอบคุณ ทางท่านแม่ทัพที่ ได้ประคับประคองของจังหวัดสระแก้ว ให้ราบรื่นไม่มีปัญหาเหมือนทางบ้านแหลมจันทบุรี นะครับทีนี้คือตอนนี้รถสินค้าเนี่ยเมื่อวันอังคารเนี่ยเรามีอยู่500คันที่จะข้ามด่าน พอเราโดนด่านปิดเนี่ยทุกวันนี้รถก็บางส่วนก็ยังจอดอยู่แล้ว บางส่วนที่เป็นสินค้าเสียหายก็กลับไปโรงงาน นะฮะทีนี้ ไอ้ตรงจุด โลจิสติกเนี่ยที่จะไปทางพนมเปญเนี่ยฮะ พอด่านปิดณวันนี้มี2จุดที่ เริ่มมีเหตุการณ์เนี่ยมีบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง เขาวิ่งออกทางมุกดาหารอ้อมไปเวียดนาม และถึงเข้าพนมเปญ1จุด วันนี้ผู้ประกอบการขนส่งทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยไปสตึงเต็ง และไปช่องเม็ก เพื่อเข้าลาว คือผมค่อนข้างจะแปลกใจว่า ทำไมสินค้าบ้านเราเนี่ย ซึ่งมันไปจากอรัญเนี่ย400กว่าโลแต่ต้องไปอ้อมเป็นพันกิโล เพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาก็ ใช้ของไทยอยู่ตลอด ถ้าระยะห่างกันไปนานๆหลายๆเดือนเนี่ย เขาก็ต้องหาสิ่งของที่จะมาทดแทนเรา เพราะตอนนี้จาก ทางช่องลาวเนี่ย ไปสตึงเต็งไปพนมเปญเนี่ยประมาณ1,000 กว่าโล นะฮะผมก็อยากจะให้ทางท่านนายกกับความมั่นคงเนี่ย ช่วยศึกษาเรื่อง ตรงจุดของสระแก้วเป็นจุดที่อย่าให้ได้รับกระทบกระเทือน เพราะปิดเดือนที่แล้วนี่ส่งออกน่าจะ10,000 กว่าล้าน นะฮะแล้วตอนนี้มันเหลือศูนย์มันเริ่มนับความเสียหายตั้งแต่เมื่อวันอังคารละ นะฮะแล้วก็ส่วนการค้าขายเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย น้องที่ขายกาแฟอยู่หน้าพรมแดนทางฝั่งปอยเปต เขาเพิ่งกู้เงินมา700,000มาทำร้านกาแฟ เขาก็โทรมาบอกว่าเอ้ย ต่อไปเนี่ยถ้าปิดด่านยาวๆเนี่ยไม่เกิน 2-3 เดือนเนี่ยเขาจะพัง นะฮะเลยฝากท่านนายกช่วย แก้ปัญหาทางสระแก้วให้หน่อยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอรับไปนะคะเดี๋ยวจะให้พาณิชย์ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะดูมาตรการพิเศษให้ว่าตรงนั้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วเรามีสสพื้นที่อยู่แล้วด้วยฝากกันมาได้ถึงแน่นอนถึงตัวดิฉันแน่นอนด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตต่อนะคะ เมื่อกี้มีในเรื่องของ เมื่อกี้โอเคพูดเรื่องโควต้าไปแล้ว ก็คือวันนี้นะคะที่จะมาจริงๆหลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่เป็นปัญหาที่ใหญ่ของเรามานานและเป็นมาตรการ จำกัดการเข้าออกนะคะจุดผ่านแดนที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ยก็จะพยายามจะรองรับจุดนี้แหละว่าเมื่อมีการจำกัดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะจำกัดมาตรการแบบนี้แล้วเนี่ย ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยทางรัฐบาลจะช่วยยังไงได้บ้างอันนี้คือเป้าหมายหลักที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะไอ้เรื่องของปัญหาที่ชายแดนเนี่ยทางทีมไทยแลนด์ก็ดูแลอยู่นะคะในนั้นก็มีครบทุกหน่วยงานที่จะดูแลเรื่องนี้ต่อไปได้นะคะก็ในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็อย่างเมื่อกี้ที่ท่านปลัดได้รายงานไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอให้ผ่านกลไกทุกอย่างที่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ก็โดยผ่านท่านผู้ว่านี่แหละดูว่า มีอะไรบ้างที่จะรัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้และดิฉันขออนุญาตให้ ตรวจสอบในเรื่องของโฟลว์การทำงาน การขอเขาเรียกว่าอะไรการขอความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนขึ้นมาถึงระดับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ปลัดบอกมีการ 3,000 ได้นะอะไรได้นะเนี่ย หลักการพวกนี้ค่ะ ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ใน process มาเป็นแล้วเวลาหลายปีมากๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของเทคโนโลยีด้วยของอะไรด้วยเข้ามาเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องทบทวนใหม่ ว่าการที่จะนำเรื่องขึ้นมา จนถึง ภาคส่วนต่างๆเนี่ยจนถึงผู้ว่าและอนุมัติ ชดเชยค่าเสียหายหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้เนี่ยมันอาจจะมีวิธีที่ รวดเร็วและโปร่งใส ในเวลาเดียวกันนะคะทำได้อันนี้ควรจะปรับยังไงผู้ว่าอาจจะช่วยเสนอขึ้นมาจริงๆต้องอาจจะเริ่มทำที่7จังหวัด ตอนนี้ก่อนเลยก็ได้ว่า flow แต่ละอย่างต้องฝากท่านปลัดนะคะว่า flow แต่ละอย่างนี้ทำยังไงได้บ้างที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้บรรเทาทุกข์ได้พวกนี้ค่ะ เร็วขึ้นนะไม่ใช่ขอปุ๊บโอ้โหรออีกครึ่งปีกว่าจะได้ปัญหาหายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องพวกนี้อาจจะต้องทบทวนกันใหม่เพราะว่าระบบเดิมก็มีมานานแล้วนะคะทบทวนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนได้ในของมหาดไทยโดยตรงเลยว่าทำอะไรได้บ้างตรงนี้นะคะอันนี้ต้องขอให้ทบทวน ค่ะแล้วเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เองนะคะก็ต้อง เร่งดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเรื่องของสินค้าที่ตกค้างต่างๆแล้วก็นอกจากสินค้าที่ตกค้างเนี่ยทาง หอการค้าเนี่ยได้บอกมาแล้วว่ามีเรื่องของผู้ประกอบการที่ประสบภัยไปด้วยนะคะในเรื่องของการกำหนดเวลากำหนดมาตรการใหม่อันนี้นะคะต้องขอให้เน้นย้ำว่าจะสามารถช่วยยังไงได้บ้างหรือว่า มีการ กำหนด อะไรอื่นๆได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูใน detail แล้วกันยังพูดตอนนี้เดี๋ยวเผื่อ มัน detail เยอะไปนะคะ แล้วก็ อย่างเรื่องของที่มีในเรื่องของบริษัทเอกชนบางอันนะคะที่เรา พอไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐแล้วเนี่ยต้องดูในเรื่องของฝากทางสมช.ทบทวนตรงนี้ด้วยว่า เรื่องของการ บริษัทที่จดทะเบียนเอกชนเนี่ยมีอะไรไหมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนะคะเพราะถ้าเป็นเอกชนก็ตามแต่ส่ง ผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเนี่ยเราสามารถจะ นำตรงนี้พิจารณาได้นะคะว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อไปอาจจะขอข้อมูลกับทางกสทช.เพิ่มด้วยเมื่อกี้กับทางเอกชนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทำอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆอันนี้ขอให้เน้นย้ำอีกที DE ก็ให้ข้อมูลได้นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะที่สำคัญก็คือจะมีมหาดไทยนะคะพาณิชย์แล้วก็เรื่องของ DE นะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องจริงๆดิฉันต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆแล้วก็จริงแล้วเนี่ยเราต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเยอะๆว่าเราต้องการทำอะไรบางทีเนี่ยอย่างที่ท่านประธานบอกคือว่าเราทำอยู่ในจุดหนึ่งเป็นภาพรวมใหญ่แต่ความจริงยังมีรายย่อยๆอีกที่ประสบปัญหานะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกชีวิตสำคัญหมดนะคะอาจจะแบบตรงชายแดนเป็นเรื่องของสันติวิธีอะไรก็ตามแต่พอเข้ามาเป็นภาคประชาชนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำมาค้าขายแล้วว่าติดขัดอะไรบ้างอันนี้ก็ขอให้ทุกภาคส่วนนะคะได้ลงพื้นที่แล้วก็ดูในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐยังมี กำลังความสามารถในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อีกเยอะถ้าเราได้รับรายงานปัญหาที่ตรงจุดเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้แน่นอนนะคะอันนี้มั่นใจอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มั่นใจว่า ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยรวมถึงทีมงานหลัง แบ็คของทุกคนเนี่ย ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันทุกคนทำอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทุ่มเทด้วยแล้วก็ที่สำคัญทางกองทัพที่ต้อง ใช้ความอดทนอดกลั้นด้วยนะคะแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆอย่างท่านแม่ทัพภาคที่1เนี่ยถ้าทราบในเรื่องของปัญหาชายแดนยังไงเนี่ยเราเข้าทีมไทยแลนด์ได้นะคะจะได้เป็นศูนย์รวมว่าเรามีปัญหาเรื่องอื่นๆก็ทีมไทยแลนด์ก็จะกระจายให้ทางมหาดไทยทางพาณิชย์ได้ต่อไปในเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของกองทัพอีกทีหนึ่งเรื่องของชาวบ้านก็ได้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะมีใครเพิ่มเติมไหมท่านผู้ว่าได้เลยค่ะ